ตามคำเรียกร้องสาวก หนึ่งจุดเก้า อยากใส่เทอร์โบหม้อหุงข้าวใหญ่ f77 นี่นะบึ้มเลยโคตรใหญ่ดูนะนี่นะนี่คือมือนะเนี่ยเห็นป่ะคืออยู่ข้างหน้าดุมากๆแบบนี้จะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ใส่กับ head เดิม หนึ่งจุดเก้า ใส่ได้เลยนะไม่ต้องแปลงตรงทุกอย่างแล้วผมบอกว่าพี่มันจะวิ่งได้ใหญ่ขนาดนี้รอรอบหรือเปล่าวันนี้มาพิสูจน์กันว่า f77 หนึ่งจุดเก้า ออกแบบมาให้ตรงรุ่น หนึ่งจุดเก้า มันจะแรงขนาดไหนขับได้หรือเปล่าไปดูกันไป โอเคครับก็จะมาลอง หนึ่งจุดเก้า รถเดิมๆเลยนะครับมีแค่สไลด์ปั๊มแต่งของ FLEX เพิ่มแรงดันน้ำมันให้เยอะแล้วก็จะมีตัวของหัวฉีดนะครับชุดอินเตอร์ FLEX นะครับ monoblock นะแล้วก็เทอร์โบ f77 ที่เป็นชุดโข่งหลังตรงรุ่นสำหรับ หนึ่งจุดเก้า โดยเฉพาะตรงรุ่นเลยมาเป็นชุดประกอบวันนี้ที่บ้านได้เลยเดี๋ยวลองแบบขึ้นในโดให้ดูก่อนรอบหนึ่ง นะครับ มาดูกัน boost สี่สิบห้า ปอนด์ที่ สามพันห้าร้อย รอบเต็มแล้วนะถือว่าเร็วมากนะเทอร์โบลูกนี้ครับแล้วก็ตัวนี้จะมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ แรงม้าหนุ่มครับตรงนี้นะวิ่งยาวได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณปรับ boost มากกว่านี้ก็จะขึ้นไปอีกอันนี้คือ boost มันตัดที่ สี่สิบห้า แล้วก็วิ่งยาวมาแบบนี้ครับก็แรงบิดไม่ใช้ตั้งแต่ สามพันห้าร้อย รอบเป็นต้นไปยาวเลย ท้ายไม่ปักลงแบบนี้นะท้ายจะวิ่งยาวไปแบบนี้คือแรงบิดยาวเพราะว่าเป็นผลของโครงหน้า เอ อาร์ ใหญ่ที่สามารถทำลมได้ดีในรอบกลางและปลายด้วยสำหรับลูกค้าที่อยากลอง f77 หนึ่งเก้า บอกเลยว่าขับได้สบายครับถ้าคุณเป็นคนที่ขับหลังถนนเน้นสายซิ่งอยู่แล้วครับแนะนำสำหรับคนที่ชอบรอบกลางรอบปลายดึงหนักกดแช่ยาวๆเดี๋ยวจะลองกดแช่ยาวให้ดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงโอเคปะไปดูกันเกียร์สาม สี่ ห้าไปสำหรับคนที่เคยบูลลี่ผมไว้นะว่าใหญ่ขนาดนี้จะวิ่งได้ไงรอรอบเห็นแล้วว่าติด boost เต็มมา สามพันห้าร้อย จริงๆเป็นยังไงผมตั้ง wastegate ต่อสายลมอยู่นะเพื่อคุม boost ที่ สี่สิบห้าผมครับตัวนี้ผมจะตั้งตัวดันรางไว้ที่คุมไว้ที่ประมาณสี่โวลต์ครับ ผมไม่ดันเยอะนะก็จะลองขับรถเกียร์สามให้ดูนะ โคตรแรงบอกเลยแรงจริงๆ สำหรับลูกค้าคนไหนชอบความแรงๆแบบนี้ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย FLEX ทั่วประเทศขอบคุณครับ